สวัสดีครับนี่คือการ OrigikiTV ครับผมวันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับผมของชื่อเซิร์ฟว่า Hyper Rocker นี่ครับเนี่ยสมัครสมัครนะครับ login นะครับ อ่า ตรงตรงนี้ครับเป็น Protect นะครับผม นี่ สิบคูณสิบสามพันนะครับ สามสิบคูณสามสิบห้าหมื่นนะครับ สี่สิบคูณสี่สิบห้าสิบทูครับ ห้าสิบคูณห้าสิบเก้าสิบทูครับผมอ่า อันนี้คือ นะครับ Facebook นะครับอ่าไปเรื่อยเลยครับผมธนูไม่เก็บเอาเก็บมาแล้ว โอ้ย โอ้ยมันดีไหมวะเนี่ยเก็บไปดีกว่า อ่า พอทางเนี้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนี่คือร้านอาหารครับผม เวลาเอาของแล้วก็ลากออกมานะครับผมอ่า ต่อไปครับออกจากนี้ครับก็ตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลี้ยวซ้ายเนี่ยที่แจกของครับผม ปกตินะครับ มันกดป้ายเอาออกนะครับ ออกนี่ดีกว่าไปตรงนั้นเลยดีกว่าครับข้างข้างในเลยครับ นี่ นี่ครับสร้างซะใหญ่โตมโหฬาร นี่ครับที่ขายแร่ครับผม นี่กับเพชรสามหมื่นนะครับกองเหล็กกองละหมื่นหนึ่งครับทองกองละสองหมื่นนะครับผมอ่าคุณดาน่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ เหรอจะออกจะออกคลิปครับ แป๊บนึงครับไปเขียนกันนะครับ อ่าอันนี้ก็เนี่ยครับซื้อนะครับสี่หมื่นนี่ครับสี่หมื่นสองหมื่นหกหมื่นนะครับผมอ่า เอาออกมาเลยนะครับ ตรงนี้ครับผมร้านขายของครับ ครับปกตินะครับ นี่ครับอิฐพวกอิฐบล็อกหินแรงต่างครับ นี่ครับ พวกเกี่ยวกับพวกเลสโตนะครับ อันนี้เกี่ยวกับแผ่นนะครับผม อ่าเราออกมาดีกว่าครับ นี่นะครับที่ปั๊ม อี พี ครับผม อ่านี่ครับ อันนี้คือที่อัพที่อัพของนะครับ ผมจะอัพธนูดีกว่า เนี่ย ธนูครับธนูผมก็มีแล้วแต่อยากอัพอีก นี่ครับได้อันนี้มาได้เลยครับอ่า นี่ครับหัวแอดมินนะครับ นี่ครับหัวแอดมิน ตึมตึมตึมซื้อได้ถุงนี้อย่างนั้นเลยนะครับ ออกมาดีกว่าครับ นี่ครับ เนี่ยขายข้าวนะครับ ขายข้าวหนึ่งหมื่นครับแล้วก็ข้าวสาลีพันห้าครับผมอ่า เรามาตรงนี้ครับขายปืนนะครับผม นี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ จะมาซื้ออะไรแล้วครับอ๋อจะมาซื้อปืนของคุณนะครับ อ๋อครับ เปิดเลือกได้ตามสบายนะครับ นี่ครับปืน เอ็ม วัน นะครับผม ใช้แผ่นสเตลซื้อนะครับผมครับเดี๋ยวผมไปซื้อมาก่อนนะครับครับ จริงๆผมไม่ซื้อแล้วครับผมผมแค่แกล้งออกไปเรื่อยๆแล้วครับผมอ่า มาดูนี่ก่อนครับ โอ้ นี่ครับ ของนะครับผม ของทำยางต่างผมซื้อ เฮ้ยไม่เอา เดี๋ยวซื้อแท่งไฟเลยดีกว่า ตอนนี้มันเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยจะซื้อ นะครับ สี่หมื่น เอา หม้อปรุงยาเป็นหนึ่งอันด้วยกัน อ่า โอเค เราก็นี่เลยครับผม อ่า นั้นก็ไม่ต้องสนใจครับ เป็นบ้านเปล่าๆหลังหนึ่งนะครับผม หลายหลังครับ มันสร้างเป็นบ้านบ้านโมเดลครับ นี่ครับที่ เอ เอฟ เค ก็มาเล่นได้นะครับผมเซิร์ฟนี้ คนแน่นเกือบทุกวันนะครับผม ดีก็ดีนะครับผม เงินหาง่ายด้วยครับ นี่ครับโบสถ์ <coughs> ไม่ต้องเสียไม่ต้องคิดครับเสียงผมหายไปไหน ไม่ค่อยสบายครับผม อ่า รู้สึกว่าจะกลับมาที่สปาครับผม ขอกินเนี่ยนะครับ อร่อยดีครับผม ดูไหมครับ ดูไหมครับชื่อโดนัทชื่อว่าอะไร ดูแล้ว นี่ครับชื่อบอก ออเซนนบัตเตอร์คุกกี้ครับผม อ่า เอาเหล็ก อ๋อเหล็กไปได้ว่ะลืมไป นี่ครับ warp zone เนี่ย ตอนอยู่ใน ตอนอยู่ในนี้ไม่สามารถ ที พี ได้นะครับผม ต้องออกจาก warp ก่อนนะครับ เนี่ย warp ต่างๆ เนี่ย warp ต่างๆครับผม ก็เล่นได้ผมเปิดได้ไม่ lag นะครับผม อ่า อันนี้ก็นี่ครับ นี่ครับสมุด สมุดนะครับ เพิ่ม option นะครับ อันนี้เป็นนั่นครับ เงินครับ อันนี้เป็นของครับผมแต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ครับ เพราะผมมองไม่เห็นราคาครับผม ตรงนี้ดีกว่า นี่ก็เป็นเกี่ยวกับยาครับผม ยาหัวแล้วก็ แล้วก็ protect นะครับผม อ่า แล้วก็มานี่กันเลยดีกว่าครับ เอ๊ะ อ๋อ วาร์ป งั้นผมจะไปนี่กันนะครับ ก็ตรง เขตป่าดิบ อ่า มาถึงจะเป็น protect ของ Hyper Locker ครับผม นี่ครับ งั้นผมก็ขอไป ก็ขอไปบ้านผมก่อนนะครับผม
ไม่ไปก็ได้เอามอเตอร์ไซค์ไป
นี่ครับบ้านผม นี่ครับบ้านผม
แล้วตอบได้ไหมว่าไปหรือไม่ไป
นี่ นี่บ้านผมครับ นี่ อันนี้บ้านเพื่อนผมนะครับ อ่า ไปเลยกว่า อ่า นี่ครับ เขตนี้ผม เขตนี้ผมกำลังจะสร้างนะครับผม อ่า เขตนี้ผมกำลังจะสร้างนะครับ แต่สร้างไม่เสร็จเลย งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ